ตญาณ เวลากินก็กิน อยากกินยังไงก็กิน อยากนอน อยากนั่ง อยากอะไร อยากสืบพันธุ์ระหว่างเพศ เขาก็ทำไปตามสัญชาตญาณ แต่เราเป็นมนุษย์ เรา เรามีภาวิตญาณ มีปัญญาญาณ คือสามารถที่จะพัฒนาควบคุมสัญชาตญาณ ให้อยู่ในกรอบ ให้อยู่ใน ของความเป็นมนุษย์นะ ถ้าเราไม่มีพัฒนาหรือไม่ควบคุม สัญชาตญาณเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ ฉะนั้นคนส่วนมาก จะไม่รู้ตรงนี้ ถ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติไม่ได้ยินได้ฟัง ความเสมอกันระหว่างมนุษย์ กับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยคือเหมือนกัน คือสัญชาตญาณ การกิน การหลับนอน การสืบพันธุ์ระหว่างเพศ การกลัวภัย อันนี้เป็นเรื่อง ที่พวกเรา กับสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้ต่างกัน แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือการควบคุม ควบคุมได้ สัตว์เดรัจฉานเขา เขาไม่ได้มีปัญญา ไม่มีการที่จะควบคุมได้ เขาจะทำไปตามความรู้สึกสัญชาตญาณของเขา แต่มนุษย์นี้เป็นผู้ที่สามารถที่จะควบคุมได้ ฝึกได้ อยากนอนไม่ให้มันนอนก็ได้ อยากกินไม่ให้มันกินก็ได้ อยากสืบพันธุ์ ระหว่างเพศไม่ให้มันทำก็ได้ ฝึกไม่ให้กลัวก็ได้ ตรงนี้คือสิ่งที่มนุษย์สามารถที่จะ เป็นสัตว์ประเสริฐ สามารถที่จะ ฝึกได้กว่าสัตว์เดรัจฉาน ดังนั้นพวกเราที่เข้ามาสู่การปฏิบัติ ประจำอุโบสถศีลเนี่ยก็เพื่อจะมาควบคุม สัญชาตญาณ ให้พัฒนาให้จิตของเรา ให้เป็นมนุษย์ ที่ประเสริฐที่สุด ประเสริฐ ยิ่งกว่าเทวดาก็ได้ ยิ่งกว่าพรหมก็ได้ นั่นคือเพราะมนุษย์สามารถพัฒนาได้ พัฒนาให้ใจสูง ให้สูงกว่าเทวดาก็ได้ ให้สูงกว่าพรหมก็ได้ นะ คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่าน ท่านทำจิตให้สูง ทำจิตให้สูงกว่าพรหม สูงกว่าเทวดา เพราะมี ความเข้าใจในสัญชาตญาณ เข้าใจในความจริง พัฒนาจิต จนหลุดพ้นจนพ้นจากกองทุกข์ จนไม่มีเรื่องที่จะทำให้เป็นทุกข์อีก เพราะอะไร เพราะมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา เป็นพี่เลี้ยง เป็นผู้ที่รู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆ ฉะนั้นพวกเรา เข้าใจอย่างนี้แล้วพวกเราก็พยายามที่จะมาฝึกมาฝืน แล้วก็มาทวนกระแส การปฏิบัติธรรมนี่ก็คือต้องมาทวน มันอยาก ตามใจมันอยาก ทำตามใจเราเป็นส่วนมาก แต่สำหรับพวกเรารู้แล้วว่า เราจะต้องมาฝืนมาทวนกระแส โยมพ่อโยมแม่อยู่บ้านเนี่ยสบาย แต่เราก็รู้ว่าสบายแล้วมันจะทำให้เราลำบาก ภายหลังสบายแล้วจะทำให้เราเดือดร้อนภายหลังสบายแล้วทำให้เราไม่ได้ทำความดี แต่พอเรามาอยู่วัด ไม่ได้สบายมันอยู่อยู่บ้าน แต่มันเป็นการ มาทวนกระแสมาอดมาทนมาฝึก เนกขัมมบารมี ศีลบารมี ปัญญาบารมี ทานบารมี บารมีทั้งสิบประการเนี่ยเราได้ได้กระทำอย่างยิ่งยวดกว่าอยู่บ้าน อยู่บ้านทำได้ไหม ทำได้ แต่ว่ามันไม่ยิ่งยวด เพราะ ถ้าเราเราเคยชินแล้วก็อยู่ที่บ้านเรา อยากกินยังไง อยากนอน อยากทำอะไรมันได้ตามอำเภอใจของเรา แต่พอเรามาอยู่สถานที่ กับหมู่คณะ อยู่ที่วัดอย่างเงี้ย ที่เรามาเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราจะต้องระมัดระวัง เป็นอะไรที่ต้อง สำรวม เป็นอะไรที่เราจะต้องฝืน ความรู้สึก ที่จะทำให้มันตามใจ มันก็เลยทำได้ให้เราได้บารมี เพราะบารมีนี้จะต้องจะต้องฝืน จะต้องอด จะต้องทน จึงจะเป็นบารมี อย่างขันติบารมีเนี่ย ถ้าไม่อดทนก็ไม่ได้ขันติบารมี ถ้าไม่ได้ความ ถ้าไม่เพียรก็ไม่ใช่วิริยะบารมี ถ้าไม่ออกจากบ้านจากเรือน ก็ไม่ใช่เนกขัมมบารมี ถ้าไม่ได้ยินได้ฟัง ไม่ได้ ศึกษาเล่าเรียน มันก็จะเกิดปัญญาบารมีได้ยังไง ที่เราฟังนี่ก็เป็นปัญญาบารมี เรามาถืออุโบสถศีลเนี่ยก็เป็นศีลบารมี โยมแม่มาให้ทานตามกำลังศรัทธาคนละเล็กละน้อย นั่นก็คือทานบารมีของเรา สัจจะ ตั้งใจจริงทำจริง เมื่อว่าจะรักษาศีลห้าศีลแปดก็รักษาเนี่ยคือสัจจะ ความจริงของเรา เนี่ยนะมือก็เป็นสัจจะบารมี มีความตั้งใจมั่นจะทำให้ได้ ครูบาอาจารย์หมู่ญาติโยม หมู่กัลยาณมิตรจะทำยังไงเราก็จะทำ คือไม่ ไม่มีความโลเลนะก็คืออธิษฐานบารมี ตั้งใจมั่น ไม่หวั่นไหว เมตตาบารมีคิดถึง เพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรอย่าได้เบียดเบียนอย่าได้อาฆาตพยาบาทอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาไปหาประมาณไม่ได้ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง คู่เวรคู่ศัตรูคู่อาฆาตแผ่ไปให้ ให้มันมีจิตใจเสมอ เหมือนพระอาทิตย์ที่มันส่องแสงสว่างมาสู่โลก ไม่ได้รักไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง เราฝึกแผ่เมตตา พระพุทธเจ้าเปรียบเปรียบบอกว่าให้เหมือน เหมือนว่ามีมี มีมารดาเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงบุตรคนเดียว ทนุถนอม มีบุตรคนเดียวทนุถนอมมีรัก ลูกจะด่าจะว่ายังไงก็ไม่ได้เคยรังไม่เคยรังเกียจไม่เคยโกรธไม่เคย ไม่เคยคิดร้ายกับลูก เปรียบเทียบว่าให้เรามีเมตตาเหมือนดังมารดามีบุตรคนเดียว เลี้ยงพวกทนุถนอม เห็นทรัพย์คนอื่นกันเหมือนทรัพย์ของเราเนี่ย เห็นสิ่งของอะไรก็เหมือนของเราควรรักษารักษาเห็นอะไรก็เหมือนเราว่าเราเป็นเหมือนรักลูก คนเดียว ฝึกจิตของเราให้ละให้แผ่เมตตา ฝึกอยู่อย่างนั้นวันแล้ววันเล่า หาประมาณไม่ได้ เมื่อเราได้ฝึกอยู่บ่อยๆมันจะเป็นเมตตาบารมี ความรักความเมตตาผู้อื่นนี่จะง่ายโยมพ่อโยมแม่ ใจจะดีใจจะเย็นสบาย ไม่มีเวรมีภัยไม่มีเวรกับใคร ความสุขก็เกิดขึ้นได้ง่าย หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขเนี่ยอานิสงส์ของแผ่เมตตา ไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อมนุษย์ด้วยไม่ใช่เฉพาะมันเทวดาอมนุษย์ พวกสิ่งพวกพูดผีปีศาจอสุรกายพวกยักษ์พวกอะไรต่างๆ เป็นที่รักของอมนุษย์ด้วย ไฟศัสตราอาวุธไม่สามารถก้ำกายได้ ใบหน้าผ่องใส จิตก็ตั้งมั่นได้เร็ว เมื่อจะทำการกิริยาก็ไม่หลงตาย เมื่อยังไม่ถึงพรหมไม่ถึงพระนิพพาน ก็จะไปพรหมโลก นี่คืออานิสงส์ของเมตตา โยมพ่อโยมแม่ทั้งหลาย พวกเราฝึกจิตของเราให้มีเมตตา คืออานิสงส์ใหญ่รองลงมาก็คือ คือรองลงมาจากพระนิพพาน คือเมตตา ความที่ไปถึงความพ้นทุกข์ ก็คือความไปสู่ความพ้นทุกข์ก็คือพระนิพพาน แต่บุญที่รองลงมาก็คือพระความเมตตาพรหมวิหาร คือบ่งบอกถึงว่าใจเป็นพรหม พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านมีเมตตาเป็นประจำ เรียกว่าพรหมวิหารอยู่ในใจเป็นประจำ นี่ก็ว่าเมตตาบารมีของเรา เรามาสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนจะก่อนจะจบอย่างเงี้ย เราทำทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็น ฝึกให้เป็นผู้มีเมตตาให้ได้ ถ้าเราไม่มีเมตตา การปฏิบัติธรรมมันก็ไม่ก้าวหน้า ถ้าปฏิบัติธรรมมาจำศีลมาภาวนา ยังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตยังมีจิตใจปฏิฆะ ถือว่าก็ยังไม่ใช่มาปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ถือว่ายังไม่ใช่ตัวแท้ของการปฏิบัติธรรม ตัวแท้ของการปฏิบัติธรรมก็คือมีพรหมวิหารในใจ ให้โยมพ่อโยมแม่เข้าใจ นี่คือเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีอย่างเงี้ย